กูเบิ่งคักแต่นะบักอันนี้แม่นร้อนแท้ๆนะกูบ่อยากเชื่อใจมันปานใดนะบ่แม่นมันร้อนหรือบ่นี่
งานดีๆไม่พากันทำ อย่างเงี้ย
เอามึงเฮ็ดมึงเฮ็ดเฮ็ดเข้าไป
ว่าแล้วนะไม่เชื่อใจมันเป็นไรนะ เนี่ยย้อนความ ประมาทของคนนี้นะฮะ
ตายเป็นเบื่อเลย
งานดีๆไม่พากันทำเสียใจมันเป็นไรนะมันนี่ บังเด้อบังเด้อ
ไอ้คืนมาเขามาผู้หาดักไว้เนาะ
อ๋อลงเฟซแล้ว
ไปละอยู่ไทยไปกี่มา ไปกี่คนเนี่ย อย่าไปเผยยืมควายขี่เลย อย่าไปเผยยืม
วิธีเอาเข้าลงที่ถูกต้องนะฮะ
เป็นไงหนูไม่ได้ก็ลงมา ไอ้ตัดอย่าไปอือยืมควายไอ้ขี่นะมึงอะ
เฮีย รถพี่มันแรง แค่คว่ำเลย
ไอ้หนูไหวไหม ไม่ไหวก็ลงมา
นายคมอีกแล้ว โชเฟอร์คือ วิธีการเอาเขาลง
ข่าวอะไรข่าวอะไรโชเฟอร์ข่าวอะไร ช่วยยัง